อ๋อคุณต้มหมูกระทะนี่เอง เออ
เข้าไปข้างในเลย
เอา
มาเรียนเล่า
ได้เออเอาเท่าไหร่ล่ะ ดีจนมีเป็นล็อกล็อกดีจน
อ๋อพองสะอาดด้วยนะสะอาดมากเลยเข้าไปดูข้างในสะอาดมากเลย
สวย ใช่
ใช่เป็นร้านที่สะอาดมาก
เออเนาะ มีพัด
สะอาดกว่าร้านอื่นๆร้านอื่นๆลองดูอ่ะสะอาดจริง
จริงเหรอ เออสะอาดจริงด้วยแหละ
มีพนักงานแบบเกียร์นะ
พนักพนักงานก็ดีเนาะ
โชว์ตะเมินว่ะ
อ๋อ สะอาดใช่ไหม
สะอาดมาก
เออใช่นี่ไงร้านนี้แหละจัดมุมได้สวยมาก
บริการเล็กเล็กนุกเตียกี
อ๋อ
พี่ก็เอาอะไรอยากกินพี่ก็เอามันไม่ต้องเอาหรอกเอาแต่เนื้อหั่นมาเนื้อ
โอเคกูเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เอาเนื้อเราไปสั่งเอาที่นู่นเอาเอาเนื้ออะไรดีที่สุดไม่ต้องเอาเอากุ้งไม่ต้องเอา เพราะว่าเราไป ฮะ
ถ้าไม่เหลือก็แช่ตู้เย็นตรงไหนก็แล้วแต่
เออ
ได้ไหม
เขาจัดหมวดหมู่ได้สวยงามมากเลยเขาทำร้านใหม่ใช่ไหม
สะอาดขาวสะอาดเครื่องกระดองห้องนอนห้องน้ำอะไรสะอาดหมดเขาทำความสะอาดกันหมด
อืม
แล้วก็ร้านคนเข้าเยอะด้วยอืม
อ๋อ
ที่จอดรถก็สะดวกสบายที่จอดรถเขามีทั้งสองข้างเลยนะ
เหรอ
ใส่ใส่รองเท้าขึ้นเลยค่ะ
เห็นร้านเขาสะอาดมากทุกคนพี่ไม่กล้าใส่รองเท้าเข้าไปเลยอ่ะ
ใส่เลยจ้าใส่ขึ้นเลยค่ะ
โอเคเนาะ เดี๋ยวพี่เป็นเลือกตรงไหนนะครับนู่นเดี๋ยวนะ
เอาอะไรคะ
เอาหมูกระทะครับ
ทานนี่หรือว่ายังไงคะ
เอาไปทานที่บ้านครับ
เอาเป็นชุดหรือว่าจะไปเลือกเอาเองคะถ้าเลือกเอาก็จะมีให้
เออ
เลือกเอง
เลือกเยอะ
เลือกเองไหมผ่านเลือกเองเนาะ
เลือกเองไป
โอเค
จ้ะเขาไปเลือกเลยค่ะ
โอ้โหร้านสะอาดมากพัน
อืม
เออ
อาร์ตหลอกเรียนดี
สะอาดที่สุดเลยจนแบบ แบบเขาบริการดีมากเลยอ่ะ ขอบคุณมากครับ โอ้ย สะอาดสุดๆเลยพัน
ถ้าตักบ้านก็
ครับอ๋อ
มาตักได้เลย
โอ้โห
อันนี้โซนนี้จะเป็นหมู
ครับ อืมอ๋อ ให้ให้ตักเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตักจะขายคือเป็นกิโลกิโลสองร้อยยี่สิบเก้าบาท
แม่งจะเรโยคือสุดพลังโยกี
ครับ
พร้อมน้ำจิ้ม
ชุดเท่าไหร่นะครับ
ชุดสองร้อยยี่สิบเก้าบาท
ผ่านชุดสองร้อยยี่สิบเก้าบาทเองน่ะเอาสองชุดเลยดีกว่าไหม
ก็แล้วแต่พี่เอามาเลย
เหรอ
เลือกเอา
โอ้ย
คือไงคือมันเรียพลังกะโล
มันสวยหมดทุกอย่างดีหมดทุกอย่างเลยนะดูสิ
พี่ก็เลือกเอาเฉพาะส่วนไหนที่เราอยากกินเอาชั่งกิโลก็ได้นะ
เหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องเน้นว่าจะต้องซื้อหมดทั้ง งบประมาณ
<laughs> เข้าใจอย่าลืมไปซื้อกุ้งอีกกุ้งเราไม่ต้องเอาเนาะ
เออ
พนักงานเขา
เออเอาแค่เนื้อมา
ดูแลดีมากแล้วเขาบริการดีมากเลยนะ โอ้ยสะอาดที่สุดเลยอ่ะ
ได้
จริงเดี๋ยวพี่ขอพี่ขออนุญาตเองอย่าเพิ่งวางสายนะพี่ตักของก่อน ได้ยินไหม จะได้แบบ ผู้โคผู้ชมกินจะได้แบบเออร้านนี้เขา ขอบคุณมากครับ
มันไปด้วยนะคะ
อ๋อเหรอครับเออแต่
เดี๋ยวไปย่างเลย
แต่พี่มีกระทะไอ้นั่นต้องไม่ใช่ไม่ใช่ละมั้ง
อ๋อไม่ต้องใช้ก็ได้
กระทะที่เสียบไฟฟ้าเอานะครับผมกระทะนั่น
อ๋อจ้ะ ก็เอาสักไปสักชิ้นหนึ่งก็ได้เผื่อมันจะได้เพิ่ม
อืม ครับ
มันนิดนึง
โอ้ยมันสวยมากพันอันนี้พูดจริงความเป็นจริงน่ะ เออเพราะว่า เคยกินอยู่แต่ว่า ลูกค้าเขากินเขาเลยฟังมาก ทำใหม่สะอาดมากเลยโอ้สะอาดมาก
สองสองโลหกขีดเป็นเงินห้าร้อยเก้าสิบแปดบาท
ครับยินดีครับผมได้ได้เลย
เอาแค่นี้ใช่ไหมคะ
ครับผมพี่น้องครับเอ่อชุดนี้อันนี้จำหน่าย
อันนั้นคือแถมไปกับชุดที่ซื้อเนี่ยค่ะ
อ๋อ อ๋อแถมนี่แถมด้วย
หนึ่งหนึ่งโลก็ผักหนึ่งถุงอะค่ะ
ครับผมขออนุญาตวางอันนี้หน่อยนะครับเนาะ
ได้ค่ะ
ได้ไหมสักแล้วไม่เป็นไรนะ
ได้ค่ะไม่เป็นไร
อ๋อ
ได้เขาเอาไปล้าง
แล้วก็
เป็นไหมล้าง
มีเนื้อมีหลากหลาย โอ้โหเนี่ยเนื้อหมูต่างๆสะอาด สะอาดจริงๆเลยอืมแล้วร้านก็บรรยากาศดีมากพี่น้อง อาหารมี โอ้ ห้องแอร์ก็มีทุกอย่างเลยเนาะราคาก็ไม่ได้ว่าสูงอะไรมากมายเนาะ ก็กำลังดีนี่มีผัก ด้วยบริการ อ๋อ แต่ก่อนอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมครับอันนี้แหละนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน อืม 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 เมื่อกี้ของพี่เท่าไหร่นะ
เป็นเงินห้าร้อยเก้าสิบแปดบาท
ได้เลยครับผมได้ได้ปกติปกติแถมไปกี่แถมไหม
จะเอาน้ำ เอา หนึ่งโลก็หนึ่งอย่างละหนึ่งชุดหนึ่งขวด
ครับผม
จิ้มอ่ะแต่ว่า
ครับ
กลัวจะไม่พอก็ถ้าลูกค้าเพิ่มอีกก็ได้เพิ่มอีกหนึ่งขวดใช่ไหมคะ
ใช่ ดีมากดีมาก เอ่อเพิ่มเพิ่มอีกสองเลยเพราะว่า
สองก็เพิ่มขวดละสามสิบนะคะ
เห็นลูกค้าบอกว่าน้ำจิ้มอร่อยมากเขาเลยบอก
จากจัดจ้านอยู่ใครชอบรสจัดหน่อยก็
อื ม
ถูกปาก
ลูกค้าเขารับประทานเข้ามาจากเมืองจีนเนาะเข้ามาจากเขาพาเพื่อนมาจากประเทศจีนเข้ามารับประทานที่นี่แหละ
จ้า
เขาบอกว่าโอ้ร้านนี้อร่อย
อันนี้ห้าอันเฉพาะตัวนี้ห้าร้อยเก้าสิบแปดบวกน้ำจิ้มเพิ่มอีกหกสิบบาทสองขวดก็จะเป็นหกร้อยห้าสิบแปดบาท
ได้เลยครับผมยินดีครับผม
ค่ะ หกห้าแปด้
โอ ยินดีมากต่อไปก็ต้องแนะนำเอ่อลูกค้า เอ่อคือร้านเขา
แนะนำแนะนำลูกค้าให้หน่อยนะคะ
ครับผมติดขอบคุณมากเลยที่ดูแลบริการเนี่ยมีทั้งสามารถชำระผ่าน
ค่ะ
อ่า
สแกนได้
สแกนได้ อืม
ตะเกียบเอ่อ แปดอันพอไหมคะ
พอครับผมพอพอ
พอนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
สะอาดมากเลยเข้ามาก็ประทับใจตั้งแต่แต่ก้าวขาเข้ามา
หกห้า
แล้วก็ เจอเอ่อพนักงานต้อนรับ ดีทุกทุกท่านเลยขออนุญาตใส่โทรศัพท์ที่สุดนะครับนะ
ได้ค่ะ
อืม โอ้ ลูกค้าเขามารับประทานแล้วจะประทับใจ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยพี่น้องจ๋าเปิดถึงห้าทุ่มใช่ไหมครับผม ห้า
สองบาทจ้า
ครับผมขอบคุณมากเด้อ
ทานให้อร่อยนะคะ
ครับยินดีครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับอันนี้ก็คือบริเวณรับประทานเนาะมีโซนบรรยากาศด้านนอกก็ ลูกลูกค้าก็สามารถไปนั่งได้ตามซุ้มเนาะ
ได้ค่ะแล้วแต่ลูกค้าจะเลือก
ส่วนลูกค้าไม่สะดวกก็คือมานั่งภายในร้านได้เลยเนาะ
มีเพลงมีอะไร
โอ้โหเนาะ ส่วนด้านนี้ก็คือเป็นห้องพิเศษนิดนะ
ใช่ค่ะห้อง วี
ห้องพอ วี ไอพี
ห้อง วี ไอพี
เนาะ
ร้องคาราโอเกะด้วย
โอ้ โหก็คือบางทีเราก็อาจจะมาในเมืองใหญ่ๆเนาะแต่จริงๆแล้วบ้านบ้านเรานะมีมีสถานที่ที่น่ามา
จ้ะ
นั่งรับรับประทานอาหารเนาะ
ค่ะ
เยอะแยะเลยแล้วก็ซุ้มด้านนอกน่ะ บรรยากาศดีมากเลยญาติกลับเลยเด้อขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
ครับผมโอ้ดีจังเลย ดูแลลูกค้าดี สวยงามมากเลยพี่น้องจ๋า เนี่ยดูสิมีซุ้มมีไฟ ถ้ากลางคืนอ่ะ โอ้ ซุ้มทุกอย่างเลย เนี่ยร้านคุณต้อมนะเนี่ย โอ้ โหสุดยอดเลย เนี่ยบรรยากาศอยู่หน้าถนนติดถนน เส้นสายท่าตูมรัตนบุรีนะครับถนนก็คือเดินทางบริเวณสถานที่จอดรถก็ โอ้กว้างขวางทีเดียวรถจักรยานยนต์รถยนต์จอดได้สบายสะดวก ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ร้านคุณต้อมนะครับสะอาดสะอ้านดี สุดยอดเลยนะครับ ไปซื้อของที่ ตลาดหน่อย ซื้อของเพิ่มหน่อย ติดไฟแดง คันนี้ไปร้อยเอ็ดนะครับ ส่วนนี้ไปสุรินทร์ ไปสุรินทร์กับ โคราชได้กรุงเทพได้นะครับส่วนตอนนี้ไปจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ไปร้อยเอ็ดไปชุมพล ไปสุวรรณภูมิไปถึงสารคามหมดเลยแถบนี้แถบนี้ไปตลาดเด้อเขาเรียกว่าแยกกมศูนย์ แยกกมศูนย์นะพี่น้อง ตรงนี้สามารถไปที่สนามสนามแข่งเรือได้เหมือนกันเอ่อไปบรรจบ แม่น้ำมูลนะครับถนนเส้นนี้ เขียวแล้วไปได้ ถึงแล้วตลาดท่าตูมเดี๋ยวเราเข้าตลาดแวะซื้อผักบุ้งหน่อย ในตลาด ซื้อผักบุ้ง ผักบุ้งนี่ขายยังไง
สิบบาทบัง
สามกำยี่สิบบ้านนะ
จ้ะ
สามกำอำเภอบาทบ้านนะ
เอาไว้
โอ้สามกำยี่สามกำ
เอออยู่เตาอยู่เตา
เออเนาะ
จ้ะมาเอาก็ได้
โอ้เยอะเกินหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องใบใบแซ่บาทของเอา ได้ป่ะ
เดี๋ยว ซื้อไปกิน
ไปยาวเลยเด้อคือเอา
สี่สิบบาทพี่น้อง
เออสิบพัน
เหมาผักบุ้งไปหมดเลย
จ้ะ
ถ้าลูกค้าอื่นมาซื้อทำไงนี่ ก็ไม่ได้หมดเลยเนาะ
สีไหน ดับบาทดับบาท ขอบคุณนะคะ
อ่ามันได้ตังค์เด้อ
จ้ะ
อืม
เอาเลยค่ะ
อืมมีของขายเพียบเลย เป็นตลาด ค่ำตลาดเช้าก็มีอาหาร ขายสำเร็จแถวนี้แหละครับตลาดสดท่าตูม ซื้อหมดเลยสี่สิบบาทเมื่อกี้น่ะ สี่สิบบาท เขาขายเหมาหมดเลยสี่สิบบาทเดี๋ยวไปซื้อกุ้งต่อที่โลตัสอีก เดี๋ยวเดินทางไปที่โลตัสต่อเนาะ รถติดไฟแดงอีกแล้ว ติดไฟแดงตรงแยกหูกวางเก่านะครับ ตรงนี้โรงเรียน อนุบาลทองอุ่นพลุกพล่านหน่อยรถเยอะหน่อยเข้ามารับผู้ปกครองมารับลูกหลานนะครับ อ่าไปโลตัสต่อ นี่ไงถึงแล้วห้างโลตัสจะมาซื้อกุ้ง ไป สักนิดหน่อยพอ แล้วห้างโลตัสเดี๋ยวไปซื้อ กุ้งหน่อยนะครับ ที่นี่หน่อยเจอที่ไหน
ถนน
เหรอจริงเหรอ
จริง
บอก
ตอนบางที่มอไซค์โ
แม่นแล้วยกใครทักทายกันบ้างไหมร้านนั้นอ่ะ
แล้วนี่ก็บอกเป็ด
จริงน้องขอบคุณมากนะบางทีตั้งใจขับก็มันบันมือนะแต่เจอบ่อยเลยใช่ไหม ได้ซื้อแล้วครบยังนี่
ครบแล้ว
จ้ะ ไปไปกลับไปไหนต่อไหมเนี่ย
หากับข้าว
เหรอโอเคโชคดีเด้อ bye bye ขอบคุณเด้อที่ทักทายกัน <laughs> ที่ไม่ลืมกัน <laughs> โลตัสครับเดี๋ยวไปซื้อกุ้งก่อน นี่ไงกุ้งราคาก็ ซื้อซื้อสามกิโลขึ้นไปราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบห้าบาทแต่ถ้าซื้อโลเดียวก็สองร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับ เอาสักกิโลหนึ่งก็พอ กุ้งตัวใหญ่ๆมากเลยพี่น้องกุ้งตัวเป้งๆเลย กุ้งตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ถึงโลเลยเดี๋ยว กุ้งตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เลือกไปสัก กิโลหนึ่งน่าจะพอเนาะ เพราะกินกันก็ไม่กี่คนเอง โอเคน่าจะได้โลหนึ่งแล้วล่ะพี่น้อง ปีกไก่ก็เจ็ดสิบเก้าบาท ราคาก็ตามสัดส่วนนะพี่น้องก็ไปซื้อไปทำกับข้าวได้อย่างสะดวกสบายหั่นเป็นชิ้นๆ อืม ขอบคุณครับ สองร้อยหกบาทพี่น้องก็ไม่แพงนะเนื่องจากปกติราคาสองร้อยกว่าบาทโอเค ก็ราคาก็เหมาะสมไปซื้อ อะไรต่อ เดี๋ยวซื้อเห็ดแน่พี่น้องจ๋าเอาเห็ดเอาไปแค่นี้พอ เห็ดโห อืม ซื้อวุ้นเส้นด้วยนะอย่าลืม เราได้เห็ดแล้ววุ้นเส้นเส้นเลยเดี๋ยวต้องเลือกดูอันไหนที่ เอ่อเหมาะสมกับที่เรากิน เอาอันนี้ไปดีไหม เอาวุ้นเส้นนี้ไปเนาะชิ้นหนึ่งพอ สามสิบเอ็ดบาท อ่าพอดีกุ้งครบ ครบแล้วล่ะ กุ้ง เห็ด วุ้นเส้นลงตัว น่าจะครบแล้วล่ะสินค้าที่เราต้องการนะครับ หนึ่งพันบาทน่ะก็คงจะหมดหนึ่งพันบาท งบหนึ่งพันบาทน่ะ ซื้ออะไรผลไม้อะไรไป เออมันต้อง ฝรั่งไหมฝรั่งกิมจูโลละห้า โลละห้าสิบเก้าบาท โอ้ซื้ออะไรไปดีล่ะผลไม้ แอปเปิ้ลไหม แอปเปิ้ลก็ ห้าสิบเจ็ดกับห้าสิบแปดแล้วก็มีห้าสิบสาม เอออันนี้เท่าไหร่เนี่ยเก้าสิบเก้าบาทเหรอ ห้าสิบเจ็ดมีกี่ลูกอะมีกี่ โอ้ แอปเปิ้ลเขียว แอปเปิ้ลเอาไปห้าสิบสามบาทห้าสิบสามบาทสี่ลูกพี่น้อง นี่เก้าสิบเก้าบาท พอไหม ตังค์ไม่พอ เกินงบแน่ๆเลยซื้อแอปเปิ้ลไป แพ็คเดียวพอ ห้าสิบสามบาทแอปเปิ้ลน่ะ ซื้อแอปเปิ้ลไปแพ็คหนึ่งดีกว่า พอแล้วละหมดงบแล้วเกินงบด้วยสิ
ใช่ไหม สี่สามสอง สี่สามแถมหนึ่ง
ใช่
ศูนย์แปดห้า สามหกสาม ห้าเจ็ดแปดหนึ่ง
คุณเสมียนนะคะ
ครับผม
สามร้อยสิบสามบาทจ้า
โอเคสามร้อยกว่าบาทพี่น้อง ยอดเกินงบ ยอดนะเราจำชำระเกินงบประมาณที่ เอ่อสุทธิ เกินงบเลย ไหนยอดตรงไหน ยอดเกินงบเลยสามร้อยกว่าบาท จ่ายเกินเนาะ กลับบ้านต่อแล้วล่ะ จ่ายเกินงบเลยซื้อสินค้ามา แต่จ่ายเกินงบ ให้มาหนึ่งพันได้แค่นั้นแหละหมดเกลี้ยงเลยไม่เหลือ กลับบ้าน ตัดหมดไหม จัดของก่อน คนละ วางเข้าไป จะวางหมดไหมเนี่ย วุ้นเส้น โอเคเรียบร้อยเราก็เดินทางกลับบ้านได้เลยหมดงบประมาณแล้ว กลับบ้านเลย จะได้ไปเตรียมของต่อไป น้ำท่วมถนนเลย มันต่ำ ต้องค่อยๆขับ ดูสิ ฝนตกหน่อย น้ำก็ ขังตามถนนเลยพี่น้องเอ้ย ทางมัน ต่ำ เนี่ยตอนนี้ก็เหมือนกัน ทางลูกรังอีกแล้วทางเข้าบ้านเรานะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้แหละแต่ก็ ใช้สอยได้อย่าง เอ่อปกติดีถ้าไม่ใช่หน้าฝนถ้าฝนแล้วก็จะลื่นหน่อย ถ้าไม่ฝนตกก็จะแห้ง ขับได้อย่างสะดวกสบายทีเดียว ข้าวบริเวณนี้สวยงามมากได้น้ำได้ปุ๋ยก็ งามทีเดียวพี่น้องเอ๋ย อืม โค้ง ถึงบ้านแล้ว